เรียนท่านปศุสัตว์จังหวัดบุรีรัมย์ท่านอภิชาติ สุวรรณชัยรบที่เคารพอย่างสูง กระผมนายสุทธิชนคำแปร ผู้บริการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ ในนามคณะกรรมการดำเนินงานการประกวดไก่พื้นเมืองสวยงามครั้งที่หนึ่ง ขอขอบพระคุณ ท่านเป็นอย่างสูง ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน เปิดงานการประกวดไก่พื้นเมืองสวยงาม ครั้งที่หนึ่ง ประจำปีพุทธศักราช 2567 ในวันนี้ การจัดประกวดไก่พื้นเมืองสวยงาม ที่จัดขึ้นในวันนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อ บริการวิชาชีพด้านปศุสัตว์ การเลี้ยงไก่พื้นเมืองสู่ชุมชน เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ ให้เป็นที่รู้จักของบุคคลทั่วไปอย่างกว้างขวางบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กระผมให้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญ ท่านประธานในพิธีได้กล่าวเปิดงานการประกวดไก่พื้นเมืองสวยงามครั้งที่หนึ่งประจำปีพุทธศักราช 2567 ในลำดับต่อไปขออนุญาต
เรียนท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์และผู้มีเกียรติทุกท่านครับกับผม ได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ท่านก็ตั้งใจจะมาด้วยตัวเองนะครับเนื่องจากติดภารกิจ จึงมอบให้ปศุสัตว์จังหวัดนะครับ แล้วก็ได้มาเป็นประธาน ในวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติ อย่างสูงมากนะครับซึ่งได้ประกวดไก่พื้นเมืองสวยงามขึ้นมานับว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ทั้งนี้เนื่องจากไก่พื้นเมืองไทยนั้น เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง และเป็นกีฬาพื้นเมือง ตั้งแต่สมัยโบราณมานะครับดังนั้นการจัดงานในครั้งนี้นับว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการอนุรักษ์ไก่พื้นเมือง ให้คงอยู่สืบไปบัดนี้ได้เวลาอันสมควร กับผมขอเปิดงานการประกวดไก่พื้นเมืองครั้งที่1ปี 2567 ณ บัดนี้ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆจากแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะ
กับผมนายธวัชชัยจันโฮง ปศุสัตว์อำเภอหนองกี่ ในนามคณะกรรมการดำเนินงานและการประกวดไก่พื้นเมืองสวยงามครั้งที่หนึ่ง ขอขอบพระคุณ ท่านรองผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ท่านพิติศักดิ์สันดี ที่ กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานปิดงาน การประกวดไก่พื้นเมืองสวยงามครั้งที่หนึ่งในวันนี้ ได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีปิด พร้อมมอบถ้วยรางวัลของผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ ท่านนฤชาโคสาศิวิไลให้กับเจ้าของไก่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในโอกาสนี้ ขอกราบเรียนเชิญท่านได้กล่าวปิดการประกวดไก่พื้นเมืองสวยงามครั้งที่หนึ่งนะครับ ขอกราบเรียนเชิญครับผม
คณะกรรมการจัดงาน เกษตรกรผู้เลี้ยงไก่พื้นเมือง และผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมนายธิติศักดิ์สันดี รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธาน ในพิธีปิดงาน การประกวดไก่พื้นเมืองสวยงามครั้งที่หนึ่งในวันนี้บัดนี้ ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอปิดงานการประกวดไก่พื้นเมืองสวยงามครั้งที่หนึ่งณบัดนี้ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมธีรนัยกงเอมนะครับ นนท์เมืองนนท์ฟาร์มครับ วันนี้มาจากนนทบุรีครับ นำไก่มาประกวดทั้งหมด 10 ตัวนะครับผมก็นี่เป็นรางวัลที่ได้นะครับใช่เป็นมี Grand Champion มี Reserve Grand Champion นะครับ ภาคภูมิใจครับที่ได้ร่วมอนุรักษ์ไก่พื้นเมืองสวยงามนะครับให้คงอยู่ นะครับผมก็ในปีถัดๆไปนะครับก็อยากให้ทางวิทยาลัยนะครับ ได้จัดการประกวดแบบนี้ขึ้นมาอีกนะครับเพื่อ ส่งเสริมและกระตุ้นให้เกษตรกรนะครับมีอาชีพเสริมมีรายได้นะครับแล้วก็ ส่งเสริมให้นักประกวดนะครับ ได้มีกิจกรรมได้ร่วมอนุรักษ์กันต่อไปนะครับ ครับขอบคุณครับ